สวัสดีค่ะ กำลังใจเด้อค่ะ หนาวมาก หนาวอีหลี พี่หนาวแรงตอนนี้ พี่จนสั่น สวัสดี 22 ท่านนะคะ กาฬสินธุ์หนาวมาก หนูคิดว่าจะไม่หนาว จั่งใดจั่งหนาวคัก นอนตื่นขึ้นจั่งใดหนูแบบ หนูสั่นแหมค่ะ หนูหนาวคัก เอาไปจัก 28 ก่อน สวัสดีทักทายนะคะ ขออนุญาตใช้เสียงสัก 2 นาทีนะคะ สวัสดี 26 ท่านค่ะ หนูนอนตื่น 6 โมงแลงอะ พ่อๆ แม่ๆ ค่ะ
ใส่ฟอร์ด
สวัสดี 36 ท่านนะคะ พ่อแม่กินข้าวแลงไปเนาะ อีสานอุณหภูมิจะลดลงอีก2-4ดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณนะคะแบบ หนาวแห้งไหมขนาดหนูก็เลยสระผมตอนนี่แหละค่ะตอนค่ำเดี๋ยวตอนเช้ามันสระไม่ได้หรอกมันหนาว
เขา
แกยังไม่มาเลยอ่ะ
โอ้โหหลายกินมาเลย หวาน
มาช้าจัง ยังไม่ถึงใกล้ถึงแล้วแหละมั้ง ปกติเรามาเหรอดิ
สร้างของก่อน
สวัสดี
ธนาคารบอก
42ท่านนะคะ
ตามว่าก็เลยขึ้นเวทีพอที่เล่นตลกเจ้าเบิร์พอที่ลง
โอ้ยแม่บอกน้องหนูหน่อยเด้อ
พอขึ้นฉากสอง จากสองเครื่องเมตรจะนั่งอยู่อัน บัลลังก์แม่จะนั่งทางบัลลังก์นะแม่
ขอบคุณค่ะใครเนี่ย อ๋อแมงมุมมาจะใส่ คือมีแมงมุม ป้ากุก อีหวนออกรถเนาะเพิ่นคักแน่อีหลี เห็นถ่ายรูปลงแล้ว เดี๋ยวไปสวัสดีปีใหม่ ย้อนหลังด้วยค่ะได้ค่ะ เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะทุกคน พ่อแม่หนูไปไหนหมดเนี่ยวันนี้ไม่เห็นคอมเมนต์เลย แต่ไม่เบิ่งลูกสาววะเนาะเนาะ ค่ำเลิกเลยมีเวลาบ่หลายเลยค่ะไปกินข้าวมาว่าหั้นนี่ เทิงเจ็บท้องเจ็บไส้ไปทั่ว สวัสดี60ท่านค่ะ โอ้ มื้ออื่นยวนสิได้ขี่รถไปเฮ็ดงานตั่วนี้แหม คักคักคัก อายุ 13 ปี มีรถเป็นของตัวเองแล้วนะคะ อ๋อ 14 ปี 14 แล้ว ลืมว่าเพิ่น14แล้ว อายุ 23 ปียังไม่มีอะไรค่ะ มีแต่หนี้ กยศ. กับใบปริญญาใบเดียว เบิ่งหนูเป็นผดไหมคะพ่อแม่แม่คะ คันคัก สุกัญญา พาเจริญ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาดเต็มเดินอยู่ค่ะมื้อนี้ อาจจะหลายอยู่ดอกคน พรุ่งนี้เจอกันที่ชุมพวง เจอกันค่ะ มื้องานอยู่ชุมพวงบ่คะ ชุมพวงอยู่ไสเกาะ หนูก็ลืม อ๋อ โคราชใช่ไหม ที่ไปมาวันนั้น สวัสดีปีใหม่ลูกสาว สวัสดีพ่อธวัชชัยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อดอนค่ะ สุริยัน สวัสดีพ่อสุริยันนะคะ สวัสดี 80 ท่านค่ะ ฝุ่นอยู่คอนแทคหลายหลายค่ะ หนูล้างคอนแทคก่อน ไม่มีเลยไม่ที่เกินรอ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่าน อิหยังนี่ใช้ชัด กินข้าวแลงไปน้อ ลูกสวัสดีค่ะ อ้าว ชุมพวง ชุมพวงบุรีรัมย์หรือโคราชคะ สวัสดีแม่มาซีค่ะ สวัสดี นี่ไงป๊าป๊าหนูมาแล้ว สวัสดีป๊าป๊าพ่อภูวเดชนะคะ น้องวันใหม่หายไปทั้งวันเลย นางค่าอยากไปออกรถไหมคะ บุรีรัมย์ อ๋อ หนูจูนก่อนเด้อ
ยิง
หนูว่าแม่นอยู่โคราช
ยิง ยิง เตาว่าไปหา แนวกินหาหยังก่อนเรื่อยๆเตรียมอุปกรณ์กวางมันบ่แล้วหาเนี่ย คือว่าไปเฮ็ดเรื่องหาเนี่ย
บุรีรัมย์เหรอ หนูคิดก่อนว่างานอยู่ไส ชุมพวงคือไปแล้ว ไปอีก เห็นแล้วค่ะพ่อหนูไปแสดงความยินดีกับน้องแล้ว เออ เห็นไหมน่ะ โคราช โคราชไม่ใช่เหรอคะชุมพวง
Morning ค่ะ
โคราชเด้ค่ะ ชุมพวงโคราชเด้อล่ะ คันหนูจำบ่ผิด
โอ้ ไปให้กัน เวลา
จักโมงแล้วน้อ ทันบ่นี่ ว้าย ทุ่ม 54แล้วติ ทันแต่งหน้าอยู่
อ๋อ
อิหยังสิถูก
มานแท้
บ่ทัน อั่น มื้อวานแกะ
นี่ มานซุมื้อเนาะ
อาจจะได้มาลัยมื้อนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดใหม่เนาะ <chuckles> ปกติแกะมาลัยแล้วเดะ มาแล้วก็มาอีก เนี่ย นั่นแหละค่ะ หนูก็เลยจำได้ว่ามันน่าจะเป็นโคราช เพราะว่าเห็นเขาเจ้าบอกว่ามันมีงานอยู่ชุมพวง2 มื้อ หนูจะแต่งหน้าแค่20 นาทีพอ แบบเร่งด่วน สวัสดีนะคะทุกท่านทุกๆคน โอ๊ย คือแสบคอแบบนี้วะ ชุมพวงใกล้บ้านแม่รุ่ง แม่รุ่งนภาเหรอคะ น้องวันใหม่ติดต่อหาพี่กุ๊กบ้างไหมวันนี้ วันนี้ก็ยังไม่เห็นทักมาค่ะ นางคงจะยากเรื่องรถ เดี๋ยวน้องก็มาไลฟ์ดอกหนูว่า วันนี้ยังไม่เห็นทักมานะคะ คิดว่าน้องน่าจะยากเรื่องรถอยู่ กำลังใจลูกสาว 500 คะแนน เวลา เดี๋ยวรถยนต์ค่อยเอานะครับลูก <laughs> ขอบคุณพ่อมากๆค่ะ แล้วรถยนต์ค่อยเอาค่ะพ่อ พ่อแม่ออกช่วยแหน่เด้อ สู้ช่วยหนูแหน่เด้อค่ะ แบบส่งพลังช่วยหนูแหน่เด้อ ขอให้ป๊าป๊าภูวเดชนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ให้รวยอยู่แล้วก็ให้รวยกว่าเก่าเด้อค่ะพ่อ กุ๊กไก่วันนี้วันเกิดพวงวันนี้นะครับ ใช่หนูทักหาแกแล้วแต่แกไม่อ่านแชทหนูเลย หนูทักบอกแกว่า ทักไปอวยพรวันเกิดแล้วก็ บอกว่า เจ๊พวงของขวัญค่อยเอาย้อนหลัง ไม่งั้นก็วันเข้าบ้านพักค่อยเอานะ เพราะว่าไม่อยากเอาเงินให้กันไปกันมา มันแบบ มันดูเป็นการแบบ อันนี้ไหมคะ เพราะว่าแกเอาตังค์ให้หนูตอนวันเกิด หนูก็เลยจะกลับบ้านพักค่อยจะหาอะไรให้แก แต่หนูทักหาแกแล้วแกยังไม่อ่านเลยอะ ยายพวงเราเป็นคนบ่ค่อยมักอ่านแชต
หญิง บนสูงนะลูก
บ่อยากเอาเงินให้กันไปกันมาแหมค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ ก็เลยว่าสิหาของขวัญให้เลาดีกว่าตอนกลับบ้านแพง เพราะว่างานเดือนนี้มีกลับบ้านบ้านอยู่ค่ะ วันที่ 20 นี่แหละ 22 23 24 มั้ง ถ้าหนูจำไม่ผิด นั่งอยู่กับพ่อการครับ เพชรสมร สวัสดีที่123ท่านนะคะ วันนี้ได้มาลัยจากป๊าป๊าบุญสม ป๊าป๊าภูวดิตแล้วนะคะ 500 คะแนน แต่ว่าป๊าป๊าบุญสมยังไม่เห็นเข้ามา หรือว่าแม่สามารถสนับสนุนกุ๊กไก่ อภิสราได้นะคะ ว่างๆรีบไปหัดขับรถนะครับลูก <laughs> พ่ออีหลีล่ะ หนูว่าจั่งซั้นล่ะ แต่ว่ามันต้องมีของเจ้าของก่อนเดะค่ะ จั่งสิหัดได้ EP ต่อไปเว้าพื้นน้องวันใหม่ให้ฟังอีกนะ โอเคค่ะ เราจะมาทำ EP 5 มีคนมาคอมเมนต์ให้หนูด้วย โอ้ หนูสูนหลาย ช่างมันเถาะ ปล่อยผ่านค่ะ บ่อยากสนใจ อี อำเภอชุมพวงเหรียญทองว่างไหมลายสับปะรด โคราชน่ะเหรอคะ ชุมพวงนี่หนูก็เพิ่งรู้จักตอนมาอยู่นี่แหละสาวน้อยนี่แหละหนูไม่รู้ว่ามีชื่ออำเภอนี้ด้วยนะ หนูบ่ค่อยได้ไปไสแหมค่ะคันบ่มาเฮ็ดงานหนูก็บ่ได้ไปไสมันเรียนแหม หนูก็อยู่แต่สารคาม กุ๊กไก่บอกว่าแม่กะ น้อง กุ๊กไก่ สวัสดีลูกสาวกินข้าวหรือยังสวัสดีมามิสุภาวดีนะคะกินแล้วค่ะแม่รองท้องแล้วกุ๊กไก่บอก น้องใหม่การพูดกับแม่น้องหมิว อิหยังนี่ให้กำลังใจลูกสาวเสมอ สู้ๆลูกไปให้ได้นะขอบคุณค่ะ ใกล้ได้เปลี่ยนคอนอิหยังนี่ บ่อยากเม้น <laughs> บ่อยากเม้นคุณพี่ก็อย่าเม้น <laughs> ไห้ก่อน ไห้ก่อนค่ะมื้อนี้เราจะบ่มีมาลัยก็สิร้องไห้จั่งซี้ล่ะ มาค่ะเราจะเริ่มละเลงหน้ากันแล้ว เพราะว่าดึกแล้ว เดี๋ยวบ่ สองทุ่ม 1 นาที มีเวลาแค่20 นาทีในการแต่งหน้าค่ะ ต้องเผื่อเวลาลงคิวด้วย30 นาทีเอ้า โอ๊ยลืมฉีดหน้าสเปรย์อยู่ไสล่ะ สวัสดี 95 ท่านนะคะ เนี่ยหนูกำลังจะแต่งหน้าแล้ว ติดตามให้แล้วนะกุ๊กไก่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณค่ะ เบบีบ้านใหม่ซื้อรถแล้วแมนค่ะ เห็นน้องโพสต์ลงอยู่ เมื่อยบ่ เมื่อยอยู่ค่ะ ตอบได้คำเดียวว่าเมื่อยอยู่ โดยที่บ่คิดเลย ชีวิตหมอลำบ่มีคำว่าสำบายค่ะ อีหลี อดทนเท่านั้นจั่งสิอยู่ได้ วันใหม่ไม่ค่อยมีใคร น้องยังจริงใจเท่า น้องยังจริงใจ เท่าไหร่นะกุ๊กไก่เพื่อนเรื่องมาสงสารน้องมากๆเลยค่ะ มีวันหยุด มีกับ มันมีคิวงานเข้าบ้านพัก วันที่ 23 24 25ค่ะ บ่รู้ว่าถ่ายหนังบ่ งานเต็มเดือนตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่นี้ถึงเมษา การชีวิตการทำงานอะ หนูสัมผัสได้ถึงการที่แบบมีเพื่อนเยอะไม่ได้แปลว่าเราจะดีแล้วก็มีความสุขเสมอไป สงกรานต์ขอชุบแป้งทอดคนเด้อ บ่ให้ชุบเด้อ กุ๊กไก่บอกวันใหม่พูดกับแม่สมหวังดีๆหน่อยนะครับ หนูสิบอกน้องจั่งใดล่ะ หนูบ่ได้อยู่นำกันกับน้องแหมค่ะ มันก็ต้องพ่อๆแม่ๆก็บอกนางเอาในเมนต์ดอก หมอลำคืออาชีพที่อดทนมากๆ จริงค่ะหม่ามี้อดทนจริงๆ น้องกุ๊กเห็นในเพจยูทูบเริ่มลงข่าวเรื่องการพูดจาการวางตัวของวันใหม่แล้วนะลูก ฝากเตือนน้องแม่รักและหวังดีกับน้องลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองถามน้องในแชทส่วนตัวให้นะคะ สวัสดี อุ๊ย สวัสดีพี่ สวัสดีพ่อบอสค่ะ พ่อไม่เห็นพ่อบอสมาดูหนูนานมาก สวัสดีปีใหม่พ่อบอสนะคะ น้องยานิอย่าใส่ใจน้องเลย มันหลายมุมมองค่ะ มันแล้วแต่คนแบบว่าคนที่คนจะมองอย่างเงี้ย ยินดีกับพ่อบอสด้วยนะคะ แบบถูกหวยตลอดเลยอะ พ่อแบบเฮงๆปังๆตลอดปีนะคะ แล้วก็ตลอดไป พ่อมาก็ลงไลฟ์ทุกที พ่อวันนี้นะไลฟ์ดึกอยู่เพราะว่า หนูเพิ่งได้แต่งหน้า อุ๊ย คือลมแท้ หนาวแท้ค่ะ อยู่กาฬสินธุ์ว่าแม่นสิบ่หนาว สวัสดีปีใหม่พ่อบอสค่ะ เมสุภาวดี มามีกินข้าวอิ่มหรือยังคะ คนไม่ชอบเป็นต้นทุนอยู่แล้ว พอมีอะไรที่ผิดพลาดก็จะโดนโจมตีทันทีเลยครับ แม่สุภาวดีสวัสดี ในกรณีของวันใหม่อะ มันมองได้หลายมุมค่ะ หนูบ่อยากพูดถึงดอก เห็นนางเอกเมื่อยก็เมื่อยนำ <chuckles> เมื่อยอยู่ค่ะ แต่ก็เฮ็ดคือเก่า มันบ่มีอิหยังที่เฮ็ดแล้วมันบ่เมื่อยดอก แต่ว่าเพียงแต่ว่าชีวิตหมอลำมันจะเมื่อยเป็นพิเศษ เพราะว่า มันไม่ได้นอนอยู่กับที่แหม มันไม่ได้นอนอยู่ในห้อง มีหยังให้ช่วยบ่ พี่โอนมาลัยมาให้กำลังใจหนูเลยค่ะ หนูจะยิ้มแฉ่งเลยตอนนี้ มันคือกำลังใจที่ดีที่สุดในอาชีพหมอลำนะคะ เพราะว่าอาชีพหมอลำเป็นอาชีพที่ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ไหนจะตัดชุด ไหนจะค่าเครื่องสำอาง ค่านู่นนี่นั่น ค่ากางเต็นท์ ค่าทุกวัน หมู่ได้เงินซุมื้อก็จริง แต่หมู่ต้องจ่ายทุกมื้อเดะค่ะ รายจ่ายจะแบบเยอะ ค่าตัวเราก็ไม่ได้ว่าเราได้เยอะขนาดนั้น ถ้าไม่มีพ่อๆแม่ๆ support นี่คืออยู่ไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีกำลังใจ อิ่มแล้วค่ะ ลูกสักพักจะเข้าบ้าน โอเคค่ะ วันใหม่ไปเที่ยวกาชาดที่ร้อยเอ็ด ถูกเลขก่อนสิให้มาลัยเธอ โอ๊ย สาธุถูกแหน่เด้องวดหน้านี่นะ บ่ซั้นก็ถูกเลขลาวเร็วๆนี้เด้อค่ะ ดีใจกับน้องวันใหม่ที่ถูก หนูก็ว่านางเฮ็ดถูกอยู่ ให้ย่านางไปนำซะค่ะ มันจั่งแบบ ให้มีคนคอยบอก คอยแนะนำ คอยสอนซะ เพราะว่ามันก็ยังน้อยอยู่ บ่ซั้นมันก็สิเจอดราม่าอยู่ตลอด หมอลำเบบีต้องคอยสอนคอยบอกเวลาพูดออกโซเชียลและสะท้อนกลับ ร่างกายเหนื่อยล้าพักแต่ใจต้องสู้ คำพูดอะไม่ใช่ว่าไม่เคยพูดกับน้องหรอก หนูก็เคยพูดอยู่แต่ว่า มันผีเข้าผีออกแหม มันใหม่แหม ด้วยความที่มันก็ยังเป็นเด็กนี่แหละ หนูก็เลยแบบเว้าหยังหลายก็บ่ได้ เพราะว่าลางเทื่อก็เหมือนฟังเราเหมือนเข้าใจเดะ แต่นางก็ฟังอยู่นะคะ ตอนนี้ล่ะให้ย่าไปนำแล้วดีแล้ว ให้คนในครอบครัวเขาพูดกันดีกว่านะคะ น้องดื้อครับ รู้เลยว่าน้องดื้อ <chuckles> อีอ้วนดื้ออีหลีค่ะ
เออ นั่นแหละไป
นี่ไงคะ ก็มีย่าไปด้วยแล้วเนี่ย พ่อแม่ก็สบายใจได้มากขึ้นอยู่ดอก มื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ลงรถมาหนูก็ไปอาบน้ำพอดีนะคะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปน้องอีกเพราะว่ามันดึกแล้ว หนูนอนตื่นค่ำ แต่ว่าก็พ่อแม่ก็มาให้กำลังใจน้องหลายคือเก่า FC อีหล่าก็มานำคือเก่า นี่ล่ะค่ะวาสนาเรา แข่งหยังให้แข่งได้ แข่งวาสนามันแข่งบ่ได้ ไลฟ์ใครก็ต้องพูดถึงมาไหววันแรงจริงๆ